เอ็ม ซี ที วี ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เอาเรื่องราวมาโสเลกันหลังการแข่งขันฮุนไดกับไฮพาสจบลงไป ด้วยการหักปากกาเซียน <laughs> อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นครับปลายซีซั่นแบบนี้ ทีมฮุนไดพ่อใหญ่โนอดก็เคยพูดเอาไว้นะครับมันเกิดความเหนื่อยล้านักกีฬาก็บาดเจ็บหลายคนยังไม่ฟื้นกลับมายังไม่ฟิตเนาะง่ายๆเนาะครับ มีหนำซ้ำยังกรอบด้วย หมูมากก็ตีไม่ได้ ถึงตีได้เกมรับของไฮพาสก็ดีอ้าววิเคราะห์มันไปเรื่อยๆเนาะครับ หลายคนโสเหล่กันมาทำควรอยู่ดอก <laughs> พญานอดก็ออกมาโสเหล่น้ำกระเจ้าคือกันนั่นแหละเอออดบ่ล้นทนบ่ไหว ทีมของโมเมเนี่ยมันทีมรองบวยนะทีมโมเมเนี่ยครับทีมไฮพาส แต่เคย พี่น้องกะได้ยินพระเนรเทศคลิปเนาะครับทำคลิปคลิปก่อนหน้านี้บอกว่า ความฟิตเนี่ยอยู่ที่ไฮพาส เนื่องจากได้พักยาวพอสมควรเดียว แล้วก็ การเล่นของไฮพาสเนี่ยเล่นแบบไม่โหมครับ ไม่โหมไม่หนัก แรงเรี่ยวแรงก็ยังเหลือเยอะ มันตรงกันข้ามกับทีมฮุนไดครับ ฮุนไดนี่ ทุ่มเทเหลือเกินในต้นต้นซีซั่นกลางซีซั่น พอมาปลายปลายซีซั่นแบบนี้ ทั้งกรอบทั้งเจ็บ วันนี้ครับ สังเกต ได้เลยว่าฮุนไดครับพี่น้อง หมดแรง หมดเรี่ยวหมดแรง หมดข้าวต้ม <laughs> จะอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับปลายปลายซีซั่นโอ้ยอย่าง บุกิริกนี่ก็ ดีใจ ทีมหนึ่งทำคะแนนมาได้อย่างดีอีกทีมหนึ่ง มันกดดันครับกดดันก็คือทีมฮุนไดนั่นแหละ เซตที่หนึ่งเนี่ยครับยังไม่เข้าที่เข้าทางก็อย่างที่เห็น คะแนนทีมกันห่างโอ้ยนอหือปานบอแมนทีมอันดับหนึ่งอันดับสองอรดฮุนไดก็ได้ เหมือนกับไม่ใช่ทีมอันดับหนึ่งอันดับสองนี่เหมือนกับทีมเปเปอร์ซะด้วยซ้ำ มันเกิดอะไรขึ้นครับ พ่อใหญ่โนดฟันธงเลยว่านี่คือความ อ่อนล้าครับ โค้ชจะปรับทัพปรับแผนปรับเกมยังไงก็ปรับไม่ได้ครับมันไม่ไม่ได้ดั่งใจ มันไม่ได้ดั่งใจเจโยก็โดนบล็อก เจโยความเร็วก็หายไป เจโยทำอะไรแทบไม่ได้เลย ถ้าเจเอาเจโยอยู่ เออ มูมาก็หมดแรงเองเลย <laughs> จะสังเกตได้ว่าตั้งบอลให้มูมา ตียังไงก็ตีไม่ตายครับ เนื่องจากว่าแรงหมด หมดแรง ไม่ใช่ว่าเกมรับของไฮพาร์ทดีนะครับแต่ลูกมันช้ามาก มันไม่ได้มาตรฐานมูมาไหม ปกติมูมาตีนี่ใครไผจะรับได้ แต่คราวนี้มูมาตีทีไรครับโอ้ย หลังของทางไฮพาร์ทรับได้ทุกลูกทุกดอก มันก็เรียบร้อยแล้วเว้ยเฮ้ย เออ อีก เซตเซตหนึ่งที่โอ้ยดูแล้วนี่พ่อใหญ่โนดฟันธงเลยว่า เรียบร้อยเลยงานนี้นั่นก็คือเซตที่สี่นี่แหละครับ เซตที่สี่เนี่ยหมดแล้วนะหมดแล้วหมดแล้ว ถอดผู้เล่นออกมาพักมาอะไรแล้วก็กล่าวว่าจะเอาก๊อกสุดท้ายยก เซตที่ห้า ว่าจะเอาก๊อกสุดท้ายแต่ในที่สุดครับ มันก็ไม่ไหวอีกครับเนื่องจากว่ามันบืนไม่ขึ้นไหมครับ ฮึดไม่ขึ้นนั่นซะ ก๊อกสองไม่มี <laughs> หมดเลยก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสองก็หมดครับ หมดไปเอาดื้อๆนี่ลี่ลากลี่เลียเฟียเสียกไปนี่แหละโอ้ยนอจะเป็นครับ ถามว่าเป็นอะไรไหมเป็นสิ มันสำคัญมากสำหรับทีมฮุนได อย่าลืมว่าคุณเข้าคุณเข้ารอบสี่ทีมก็เข้าอยู่นะแต่คุณไปแล้วคุณจะเจอกับอีก การแข่งขันการไขว้สายอีกครับที่สามที่สี่ตีกันที่หนึ่งที่สองตีกัน แบบนี้ไหม คุณจะถูกลดอันดับการแข่งทันทีเมื่อคุณไปอยู่ใน ในรอบต่อไป ถ้าพูดอีกมันจะยาว วันนี้วิขอวิเคราะห์นี่แหละขอบอกว่ามันวิเคราะห์ครับ ขอบอกขออาจารย์ในความเหลืออกเหลือใจ อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นแล้วสำหรับทีมไฮพาร์ทครับ ยิ่งเล่นยิ่งดีป่ะนี่โมเมลงมาท้ายๆเซตที่ห้าว่ะ ลงมาท้ายๆเซตที่ห้าลงมาก็ตีเอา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 แรงยังดีไหมครับ <laughs> โอ้ย เออมันเป็นอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นปลายปลายซีซั่นเนี่ยอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะอย่าโนดฟันธงอย่างเดียวคือหมดแรง หมดแรงถ้าลากฮุนไดไปได้ถึงสี่เซตห้าเซตเนี่ยโอ้ยเรียบร้อยครับ เหมือนกับคราวที่เล่นกับฮุนไดอ่าขออภัยเหมือนกับคราวที่ฮุนไดตีกับทีม ไอ บี เค เซตที่ห้าเห็นบ่ครับ เซตที่ห้า ไอ บี เค ตีกับฮุนได ฮุนไดแทบไม่ได้สักลูกเลยไอ้ไอ้ที่ได้นะได้ลูกเดียวครับ ไอ้ที่ได้มาเนี่ยสี่ห้าลูกเนี่ยคือความผิดพลาดของทาง ไอ บี เค เท่านั้น เป็นอย่างนี้ครับถ้าหมดแรงคือหมดหมดเลยครับมันดึงไม่ขึ้นลากไม่ขึ้นเลยฮุนได ชองจียุนก็เอาไม่อยู่อีดายองก็หายไป แลนพอวอพอวอในสนามก็คิมดาอินก็วิ่งอยู่อย่างนั้นแหละมูมายกมูมาก็เสิร์ฟพลาดเสิร์ฟเสีย เล่นผิดพลาดเยอะตีออกตีทิ้งตีขว้างสนั่นหวั่นไหว โอ้ย บุกิริกับแรงดีขึ้นดีขึ้น <laughs> มันมีการเสริมแรงเพราะว่า มีลูกฮึดมีลูกตีนี่แหละครับ พ่อใหญ่โนดกะโอ้กะจักสิว่าจังไหนกะยังว่า อ่ามันแตกต่างกันพอสมควรอยู่ครับ การปรับเกมปรับยังไง ของทางโค้ชฮุนได โค้ชคังเอายังไงจะเอายังไงมันเอาไม่ได้เฮีย เนื่องจากว่าแรงของลูกน้องเนี่ยมันหมด หมดจริงๆครับ เอ่อ บางทีนี่มูมาตีสามเม็ดนี่ครับ ตีสามเม็ด แทบไม่ข้ามเน็ตซะด้วยซ้ำมันหมดแรงมันหมดแรงไม่ใช่อะไรหรอก บ่เหลืออีหยังแล้วครับมูมา อ่าอ้าวเสิร์ฟก็พลาดอย่างนั้น ก็ยังว่าช็อตเนาะครับ เซตที่หนึ่งไม่ใช่ช็อตนะ เซตที่หนึ่งปรับเกมไม่ถูกยังอืดอาดยืดยาดเนื่องจากว่าเส้นเอ็นตึง มันเหมือนลักษณะเส้นเอ็นตึงครับพอเส้นเอ็นมาผ่อนคลายก็เซตที่สองค่อยเล่นดีหน่อยก็ไม่ใช่ว่าดีนะ ไม่ใช่ว่าดีนะ เซตที่สามนี่ก็เอาอีกแล้ว เซตที่สี่ก็เรียบร้อยอีกครับ พอมาเซตที่ห้าดีลากลิเลียเฟียเซียกพอได้พักเจโยก็ได้พักสองก็ได้พักมูมาก็ได้พัก เพราะว่าอย่างไหนๆมันก็แพ้แล้วนะเซตที่สี่ บางคนเขาบอกว่านั่นก็ถอดตัวหลักออกนี่ ถอดตัวหลักเอามาเล่นก๊อกสองคือเซตที่ห้าถ้าผมเป็นโค้ชผมก็จะถอดออกครับเอามาพักก่อน แต่ทีมไฮพัทยังเหลือใครรู้ไหมเหลือโมเม <laughs> พอโมเมลงมาเนี่ยตีเอาตีเอา แรงคนมาแรกๆเนี่ยความ speed speed ของบอลมันเร็วครับ ตีต่ำตีต่ำลงไปโอ้ยน้องก็เรียบร้อยเท่านั้นแล้วสเด เอาเอามาฝากกันเล็กๆน้อยๆครับเอามาฟังพ่อใหญ่โนดภาคท้ายๆเซตที่ห้า เลียอกเลียใจครับดีใจกับน้องโมเมครับแต่เสียใจกับน้องสอง ดีใจทั้งสองทีมมาละ แต่ปัญหามันเกิดขึ้นกับทีมฮุนไดทีนี้คะแนนคุณไปอยู่อันดับสามอันดับสี่ คุณจะตีอีกในรอบรอบหนึ่งไม่ใช่รอบ เหนือเหนือเทิงเทิงมา <laughs> ถ้าพูดไปมันก็จะยาวอีกละครับขออนุญาตบาดข้ามคลิปต่อไปซะ ว่าจะเข้าไปไขว้ตีกันอย่างไรในในรอบต่อไป มาฟังพ่อใหญ่โนดภาคเซตที่ห้าแบบเหลียใจ เซินขน่อย เอาละนะครับมาถึงช่วงเปลี่ยนแดนครับเปลี่ยนแดนในช่วงแปดคะแนนของเซตสุดท้ายเซตที่ห้าครับ คะแนนก็คู่ขี้สูสีไล่ริบไล่บี้กันหนึ่งคะแนนสองคะแนนความห่างของคะแนนโค้ชคังก็เหือแตกเต็มตัวเลย <laughs> อุกอังสังขยาน้ำลูกน้อง ตายกูไต่แต่ได้ลูกน้องกูบัดดินได้ว่าท่านแต่แล้วก็เข้าใจได้ครับเพราะว่านักกีฬาของเราน่ะล้าเกิดความเหนื่อยล้าพอสมควร มูมาก็หน้าตาซีดเซียวผู้สอเอ่อเอ่อสู้ผอม ดาอินเนี่ยก็โพโวเพเวครับอ้าว อ่า อีจอกเสิร์ฟมา ดาอินยกบอลขึ้นมูมาหยอดลงมาครับ ตั้งบอลขึ้นอีกตีโดยบุกิริกครับรับบอลได้เอาเซตมาเซตมาทางมูมามูมาตีครับ เออโอ้ยจ้าแมนคักกันยังวะ มาตีที่หัวเสาอีกทีหนึ่งครับบอลล้น บอลติดเน็ต <laughs> บอลบอลไม่ข้ามบอลไม่ข้ามบอลไม่ข้ามอ้าว บอลมันไม่ข้าม ผู้เล่นก็ฟ้องกรรมการ เนื่องจากว่าไฮพาสตีมาติดเน็ตไหมครับตีมาติดเน็ตแล้วยังเหรียญเสยนะงัดบอลตีของตีติดเน็ตแล้วงัดออกมาเหรียญต่อแต่คะแนนก็เป็นของทางฮุนไดครับ ขึ้นมา คนที่ตีนี่ก็คือจอห์นเซยานตีไปติดเน็ตเฉยๆแต่ก็งัดบอลออกมาเล่นอีกมากรรมการคิดว่ามันถือบล็อกซะนี่ แต่ อีดายองมองเห็นแล้วอ้าวฮุนไดเสิร์ฟมาครับอีจองยกบอลขึ้นบุกิริกตีอัดใส่มือมาบอลไม่สวยครับบอลแรก ตีด้วยโกเยริม อุ้ยก็ยังว่าเออบอลก็ไม่ค่อยจะสวยงามเอากุ๊กกลิกกุ๊กกลิกกันไปมาอ้าวทางไฮพัด ช็อตเอาดื้อๆนะครับไม่มีใครเล่นบอลลูกนี้ <laughs> เนื่องจากว่าอียุนจองอยู่ตรงไหนเอ่ย อียุนจองไปอยู่ตรงไหน เอออียุนจองไปอยู่ตรงไหนมาดูกันสิจอห์นเซยานวิ่งหนีครับ วิ่งหนี เอ่อวิ่งจะไปเล่นนั่นสักแปดต่อแปดคะแนนเท่ากันครับ อีดายองฮุนไดเสิร์ฟเสิร์ฟจี้มาที่ มุนจุงวอนครับอ้าว มายองอกตั้งบอลขึ้นมูมางัดบอลขึ้นครับตามมางัดบอลได้อีกมูมาฟรีบอลไป มายองอกตั้งบอลขึ้นครับอียุนจองยกขึ้นกลางๆให้ทางบูกิริกตีติดบล็อกออกนอกสนามคะแนนขึ้นมาเป็นเก้าต่อแปดไฮพาร์ทนำโอ้ยคะแนนนี่ อินจองยกขึ้นกลางๆนี่แหละครับเหินหาวตีสามเมตรบุกิริก บุกิริกชี เล่นดีนะไฮพาร์ทก็ลุ้นไฮพาร์ทนำครับเก้าต่อแปดโมเมลงมาแล้วก็เปลี่ยนอาจอนเซยานออกมาแล้วก็มุนจุงวอนออกมาใครเอ่ยลงไปเล่นแทนหมายเลขเจ็ดครับนี่ก็คือ อีเยริม อีเยริม กับโมเมลงมาครับ ได้เรื่องเลยงานนี้ เพราะโมเมแรงดี มาครับเอ้า อุ้ยเจโยเห็นไหมครับบอลก้อมเจโยไม่ได้ผล <laughs> บุกิลิกตีอัดลงมาเออเอายองยองตั้งบอลขึ้นมาได้ครับงัดขึ้นมาทางนี้ครับโกเยริมตีฟรีบอลไปบุกิลิกงัดบอลขึ้นยืนจองยกบอลขึ้นให้บุกิลิกสังหารครับไม่ตาย เอายองยองตั้งบอลขึ้นมามูมาหวดครับติดบล็อกตกตูบลงอ้าว ตึกตักตึกตักทางฝั่งของฮุนได คะแนนของไฮพาร์ทขึ้นมาซะแล้วบาทนี่สิบต่อแปด สิบต่อแปดนี่มันอันตรายนะครับเพราะว่ามันมีอยู่สิบห้าแต้มเกมนี้ถ้าเป็นยี่สิบห้าแต้มนะก็ใครแน่แต่นี่มันสิบห้า โคตรขังก็หนาบูดนายูระบาดในโคตรข้างก็ได้ ตาก็แต่ขอเวลานอกทันทีครับปรับทัพรับศึกกันต่อไปปรับทัพรับเกม มันกรอบมันไม่ได้ดังใจเหรอเฮียเอ้ยลูกน้องมันหมดแรงมูมากเลยครับโกกโวกเลยคนละคนเลยก็เห็นมูมาแรกๆของ ของของลีกนี่ไหมครับ นักกีฬามันก็สูบสูบซีบซีบลง <laughs> เออขึ้นหอดบ้านบ่หลามู่มาคนสวย อดเอาได้อีหละแค่นอนกระจบ ซีซั่นนี่ดอกกระเดเมื่อดอก ทาง น้องคิมดาอินก็ส่งซิกแนลให้กับเพื่อนๆในทีม คิมเซบินก็ลงมาแล้วบาทเนี่ยอยู่ข้างหน้าพร้อมสองตัวเลยกับบุกิริกตัวบล็อกสวยงามเสิร์ฟมาครับอีเยริมเสิร์ฟมาจี้มาที่ ฮันมีเอาตีกลับมาครับมยองอก บุกิลิกเอายองยองงัดบอลขึ้นมาอีกครับเอาฟรีบอลไปโกเยริม ขึ้นมามยองอกตั้งบอลได้ยืนจองยกไปหัวเสาให้บุกิริกตีครับยังงัดขึ้นมาได้อีกคิมยองยองตั้งบอลให้หมูมาหมูมาวิ่งมาฟรีบอลมาเพราะว่าไม่สนัด <laughs> ยืนจองยกหลังให้กับโมเมตีครับได้การเลย ได้เรื่องเลยโมเมตี ได้คะแนนขึ้นมาสิบเอ็ดแปดครับนานหันว่าตัว เซตที่ห้าเนี่ยเอา ของดีๆลงมา <laughs> เอาอักไว้ไหม โคตรเก่งเติบเนาะครับ เพราะว่าความเร็วของบอลมันแตกต่างกันกับคนเล่นมานานๆเนี่ย เอาเสิร์ฟมาอีกครับไมพัดดาอินยกหลังให้กับมูมาตีตกตุ๊บลงไปคะแนนไล่ขึ้นมาทางทางฮุนไดไล่ขึ้นมาเก้าต่อสิบเอ็ด เก้าต่อสิบเอ็ดไล่ตามมาห่างๆมันอันตรายแล้วเหนื่อยแล้วฮุนได ดาอินเสิร์ฟมา เสิร์ฟมาเอารับบอลได้หรือใครเมื่อกี้นี่บุกิลิกตีครับโอ้ยเน้นๆครับสิบสองเก้า ตายซื่อๆบาทที่นี่ เออกั้นสิวกั้นแลละ เอออะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะกับไฮพาร์ทเนี่ย บ่เห็นสนาหึ่งกุกตี <laughs> ชนะพิงค์สไปเดอร์นี่นะโอ้ยจะเป็นครับอ้าวน้อง คิมเซบินมู่หลานตีครับ ตีมาโอ้ยคิมยอนยองรับบอลได้อินยกขึ้นให้กับมูมาตีออกไปครับเห็นไหมครับ แต่กรรมการขอ challenge เอง กรรมการขอ challenge บอกว่า มูมาตีออกหรือหรือ challenge อะไร เนื่องจากพ่อใหญ่โนดฟังภาษาเกาหลีไม่รู้เรื่องครับได้รู้เรื่องตั้งแต่คำว่า ฮันยองกซีเยอะ ครับอันชามิดะ <laughs> เออ อ้าวรู้สึกว่าจะ กรรมการขอ touch บอล ไม่ touch ครับไม่ touch บอทัดบอถือมู่บอถือบุกิลิก บอถือไผ เนื่องจากว่าตีหนีบล็อกไหมครับออกไปทางด้านขวาของบุกิลิก คะแนนเป็นของทางไฮพาร์ทครับเอาดีใจกันยกใหญ่บาทที่นี่ อืมอ้าว พูดนะ มุนจุงวันก็ดีใจตาเบิกตากว้างขึ้นอ้าวแล้วว่า มู่หลานเสิร์ฟต่อครับเสิร์ฟมายองยองรับบอลไดอินยกขึ้นให้มูมาตีอีกครับเอา ลงไปเน้นเน้นขึ้นมาเป็นสิบต่อสิบสามไล่ตามมาห่างๆครับ ไล่ตามมาห่างๆทาง มูมา ทางฮุนไดต้องการห้าแต้ม แต่ทางไฮพาร์ต้องการอีกสองแต้มอ่า เสิร์ฟมาครับฮุนไดบุกิริกเอ้ยผู้ใดรับบอลได้โมเมตีอีกครับเป็นคะแนนอีกอ้าว สิบสี่ต่อสิบครับ match point <laughs> match point ละโมเมเฮ็ดแล้วบัดนี้ โมเมเฮ็ดเวียกแล้วบัดนี้เฮ็ดเวียกแล้วเฮ็ดเวียกแล้วโมเม เฮ้ยมั่นใจเหลือเกินนั่นสา อาเสิร์ฟโมเมเสิร์ฟครับจี้มายัง โกเยลิมครับตีโดยมูมาลงมายังรับบอลได้ครับอียุนจอง มายองอกบุกิริกตีครับเอา เรียบร้อยครับท่านผู้ชมเอ๋ย เป็นอันว่าไฮพาร์ทชนะฮุนไดไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้า สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สิบ ดูเซตที่สี่สิครับ ยี่สิบห้า สิบเอ็ดไหมครับกับเซตที่หนึ่ง ยี่สิบห้า สิบสาม มันเกิดอะไรขึ้นช็อตเอาดื้อๆนี่ไหมพี่น้องครับ มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นซันเดย์ อ้าวขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับแม้จะเป็นภาพนิ่งแต่ก็ดูด้วยความสบายใจไม่โดนลิขสิทธิ์นะ <laughs> ไปกันเด้อบัตรที่นี่อ้าวดีใจกับน้องโมเมครับทางฮุนไดก็งานหนักแล้วงานเข้าแล้วฮุนได เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณ MCTV Prayfa สวัสดีครับ
เอ็ม ซี ที วี ค่ะ